ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ในแฟนเพจ รอบนี้ผมจริงจังแล้วผมไม่พูดอะไรแล้วโอเคเริ่มกันเลย เพราะว่าตายมาหลายรอบแล้ว ผมต้องจริงจังหน่อย ผมจะใช้เทคนิคตาม YouTube นะเพราะว่าผมไม่ไหว ใช้วิธีแบบนี้ ตาม YouTube อะ เรื่องตามสูตร YouTube เลย จดในกระดาษแล้วเรียบร้อย จดจดในกระดาษเรียบร้อย โอเคฮะ ไปตีลืมมาแล้วไปตีมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ชิกะมาแล้วชิกะมาแล้ว เริ่มคือเริ่มเริ่มมันเริ่มคืบคลานมาหาแล้ว รอบนี้บอนนี่ไม่ค่อยมานะ ไม่ใช่พูดปุ๊บมาปั๊บ ไปตี ไปตีอย่ามา รู้ปิดตาม YouTube แล้วก็เปิดประตูตาม YouTube เหมือนเดิม รอบนี้ผมจะไม่กด จมูกเฟรดดี้เลยนะ รอบนี้เราทำ เราทำพลังงานได้ดีตีสองแล้ว แบตเหลือหกสิบ ไม่มาห้าสิบเก้าแล้ว ชิกะมาแล้วชิกะ บอดี้ไม่เคยมา ไม่น่าพูดเลย ไปยัง ต้องฟังเสียงฝีเท้าตาม YouTube ยังไม่ไปอีก ถ้าจะไปแล้วนะ นั่นไงเปิดแล้ว เฟรดดี้ยังค้างอยู่ที่เดิม มายังมายัง เดี๋ยวเฟรดดี้หาย เฟรดดี้หายเฟรดดี้ ชิกะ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  โดนเฟรดดี้บังเหรอ ชิกะโดนเฟรดดี้บัง อย่าแย่งซีนชิกะดี สี่สาม มาแล้วบอดี้ นี่จริงจังมาก ไปละโอ้ยยังไม่ไปอีกกู ออกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มายังมายัง เหนื่อยมากตอนนี้ เหนื่อยแบบเหนื่อย เหนื่อยเหมือนยาเมื่อกี้ ไปนะ นั่นไงมาแล้วไม่น่าพูดเลย คัพเค้กครับมาเลยดิเดี๋ยว นี่คัพเค้ก โอ้แต่ในมือมันหายไปไหนในมือชิกะหายไปไหน โอ้ มันมาอยู่ตรงนี้นี่เอง นั่นไงมาแล้ว เจ้าของมาตามเค้กโอ้ โอเคไป เจ้าของน่าจะขี้เกียจทวง คืนที่ห้าผ่านไปนานมาก อ๋อหนูหนูหนูปี ตีเสียตีเสีย ตีห้าแล้วตีห้าแล้ว ไฟเฟรดดี้ภาคนี้คืนที่หกก็จะไม่ได้เล่น แค่คืนที่ห้าก็จะไม่รอดแล้วถึงวันนั้นอะ ต้องจ้องมาดู ยูทูบ หกเปอร์เซ็นต์หกเปอร์เซ็นต์ หก เปอร์เซ็นต์แล้วหกเปอร์เซ็นต์ ห้าห้า สี่ ไม่เอา โอ้ยอย่าอย่าเพิ่งหมด จะตีห้าแล้วตีห้าแล้ว ตีห้าแล้วตีห้าแล้วโอ้ยเจ็บนะ ตีหน้าตัวเองเพื่ออะไรก็ อย่าพูดกันตอนนี้ ตีตีห้าแล้วโอเคใช้เทคนิคที่แบตหมดแล้วก็จ้องหน้าเฟรดดี้เผื่อมันอาจจะหกโมงเช้า Yes, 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 yes. Yes. Oh, yes. Oh. โอเค คลิปวันนี้มีแค่นี้ ได้บัตรได้เงินแล้ว โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยครับ